สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มดัน มันชื่อดันว่า Illusion Castle Underworld นะครับ ดันไลแคน 120 นะ เดี๋ยวมันจะได้อะไรบ้างนะครับ เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกด คูณพัน นะครับ block drop rate นะ 1000% นะครับ 2 ชั่วโมง เหมือนเดิมนะครับ จำไม่ได้ว่ามันจบประมาณกี่นาทีนะครับ เดี๋ยว ฟาร์มได้กี่รอบแล้วก็ได้ของอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการฟาร์มดัน 120 ไลแคนนะครับ บอกก่อนว่า ไอ ช่วงส่วนตรงเนี้ย มาอัดเอาอีกวันหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตอนเล่นไปประมาณสัก 5 รอบเนี่ยลงได้ประมาณ 5 รอบมันเริ่มแผ่วครับ มันเริ่มแผ่วตรงที่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมามันปวดแขนอยู่นะครับพอมัน ปวดแขนเนี่ยมันทำให้กดอะไรช้านะ มันก็เลยลงได้แค่ 12 รอบ นะครับ แล้วก็ติดงานนู่นนี่นั่นนะครับ กลายเป็นว่าเมื่อวานไม่ได้ทำเลยนะ ทีนี้ได้อะไรบ้างนะครับ เรามาดูกัน มันจริงๆอะดาบอันนี้ใช้ได้ครับ แต่ว่ามันผูกมัดตัวละคร แต่ว่ามันเป็นดาบวอเนาะ ซึ่งดาบวอเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่เล่นคราฟ M16 อยู่กันอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะเล่นก็คือ ดาบวอเนี่ยถ้าเล่นไลแคนนะ ส่วนใหญ่จะไปเลทนะครับเลท16เนาะเขาไม่เล่น พวกนี้หรอกแต่นี่เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะนั้นย่อยไปเลย อีกอย่างนึงมันผูกมัดตัวละครด้วยนะขี้เกียจปลดนะครับ แล้วก็อันนี้นะมันสุ่มเงินนะครับ สุ่มไปก่อน ปรับ 500,000 นะครับ สมคำล่ำลือนะ เพราะว่าแอดก็เรียกว่ากล่อง 500,000 นะครับ แล้วก็พวกฟอสคอครับ ฟอสคอเยอะนะ เนี่ยฟอสคออัปเกรดคอเยอะมากนะครับ เนี่ยแล้วก็พวกอัปเกรดคอสีแดงด้วย ทีนี้ ขายได้เท่าไหร่บ้างเราไปดูกันนะครับ โอเค พวกนี้ก่อนนะครับ ทั้ง ไอ้คิซัน G9 กับโอบ G9 เนี่ย ไปเช็คราคาดูแล้วมันอยู่ประมาณ 1M นะครับแต่ไม่การันตีว่าออกนะ ไม่การันตีว่าออกนะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่านะครับไอ้ 1M เนี่ยพวกนี้เนี่ย 1M ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่า จะมีใครเล่นหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นคือตั้งๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ 1M เนาะ อันนี้ก็ M1 นะครับ อันนี้ก็ M1 เหมือนกันนะครับมันเป็นหัว FB นะครับคี damage 16 4 อย่างนี้ 1M หมดเลยนะครับ ฟอสคอไฮ ฟอสคอไฮเอ็ดนะครับ 8.5M โอเค 8.5 ขายไปนะครับ อัปเกรดคอไฮ11 โอ้โห 11 999 เลยเหรอ11 999 ตี 12M แล้วกันนะครับ นะตี 12M แล้วกันกลมๆไป แล้วก็อัปเกรดคอเต็มนะครับเดี๋ยวออกก่อนชิ้นหนึ่งนะเอานี่ออกก็ได้นะครับ22 เม็ด 4.6M นะครับ 4.6M ตั้งไป บวก 4.6 เนาะ ทั้งหมดเนี่ยเราได้มา 28.7M นะครับ 28.7M ถือว่าได้มาไม่เยอะนะเนี่ย ได้มาไม่เยอะนะครับ ไอ้พวกตัวอักษรพวกนี้ไม่นับแล้วกันนะเนี่ยคือนี่คือตัวอักษรที่ drop มาครับมันได้ H มาตัวหนึ่งแล้วก็ได้ A มาหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าบอทตาม map ดีกว่านะเราทิ้งตัวไว้ได้นะครับดูจะคุ้มกว่าที่มาลงดันนะครับ ทีนี้เรามาดูราคาใบดันครับ ใบดันเนี่ย ใบหนึ่งประมาณ 900,000 นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ ดันไลแคนนะครับไลแคนร้อยไลแคนนี่ เนี่ย เมื่อวานอ่ะซื้อ 900,000 แต่ไม่เป็นไรถ้าเป็นวันนี้ 870,000 ก็ 870,000 นะครับลงไป12รอบเนาะ 10M นะครับ 10M เดี๋ยวลบให้นะครับเอ้ยมันกำไรอยู่ดีนะ มันกำไรอยู่ดีนะเนี่ยทึ่งนะเนี่ย กำไร 18.2M ครับผม นะ กำไร 18.2M ผมว่านั่นแหละถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ ในดันขนาดกลางที่เคยทำฟาร์มมาทั้งหมดเนี่ย คือตอนนี้ในดันขนาดกลางเนี่ยถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆของแอดนะครับแอด ฟาร์มมาน่าจะครบทุกดันแล้วนะ น่าจะครบทุกดันแล้วนะครับ ยังไม่ได้ลองไอ้ดัน130ห้องสมุดนะแต่ว่าดัน130ห้องสมุด มันยาวอ่ะ มันยาวอ่ะมาจบช้าแน่นอนแอดว่าถ้ากดคูณ 1,200 ชั่วโมงยังไงยังไงก็ไม่คุ้มนะแอดก็เลยไม่ลง นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าใครจะฟาร์มนะแอดว่าดันส้มดันบอลส้มกำไรกว่าเยอะมากนะครับ กำไรกว่าเยอะมากคือเท่าที่ฟาร์มมาทั้งหมด ดันบอลส้มโอเคสุดนะครับเรื่องของกำไรเนาะไม่ว่าคุณจะกดคูณพันไม่กดคูณพันมันโอ้โห กำไรมันดีจริงนะครับ โอเคครับก็นะวันนี้นะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครสงสัยอะไรก็ทักแชทมาถามแอดในเพจนะครับหรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่สะดวก หลังไมค์ก็ไปโพสต์ไว้ในกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่มของแอดนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็มีกลุ่มซื้อขาย ซื้อทีด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้นะครับบ๊ายบายทุกคน